สวัสดีทุกคนมาเล่นในเกม Granny ภาคสามแล้วนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมาเล่นแบบมีคุณยายคุณตาแล้วจอเรนดีน่ามา ว่าเกมนี้นะครับ เราจะเล่นแบบมีกี่คนจะได้สมมติเราจะเอาไม่ ไม่เอาคุณตาออกนะครับเนี่ยครับ คุณตาก็จะหายไปแต่ถ้าเกิดเรากดไปที่คำนี้ครับ จะมีสองคนเลยครับ มาเราไปเล่นกันเลย Day one ฮะนี่ฉันไปอยู่ที่ไหนเนี่ย เปิดประตูโดดก่อนสิ เฮ้ย นี่พวกนาย เอาฉันมาขังไว้ไงงั้นเหรอ ไม่มีทาง <coughs> ไม่มีทางแน่ ยังไงข้าก็จะออกไปได้ ด้วย นี่ไง เห็นไหม ทีนี้เราก็แก้ปัญหาได้แล้วนะครับคุณผู้ชม <coughs> มา เดี๋ยวเราจะหาออกไปข้างนอก เหมือนจะมีหลุมตรงนี้อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวห้องนี้จะมีอะไรหรือเปล่า ก็มีแค่ ที่ต้องวางซี่สองอันนี้ต้องวางอะไรสักอย่าง แล้วตรงนี้ก็ต้องเอากุญแจมาไขนะครับคุณผู้ชม ดูตรงนี้ก็มา ตรงนี้ทางเหมือนจะเป็นดินถล่มปิดเออ เอง โอ้ตกใจหมดเลยนะครับเซเลนดีน่าเนี่ย อันนี้ก็ต้องใช้เออชะแลงนะครับ อันนี้ก็ กดใช่ไหมไม่ได้ครับ ต้องใช้อะไรเหมือนต้องใช้อะไรสักอย่าง นี่ก็เป็นตู้ แล้วนี้ใช้อะไรบ้าง อันนี้ก็เปิดไม่ได้ เฮ้ย นี่มันรางรถไฟอ่ะทุกคน เห็นไหมเฮ้ย เอ็งมาอะไรเนี่ย อ๋อ ถ้าเกิดเรามา มันจะประกาศให้คุณยายกับ มันจะมาให้คุณยายกับคุณตามานะคะ อุ้ย สวยแล้วคุณผู้ชม เราทำรูปตกไว้ด้วยนะครับ นั่นไง เมื่อกี้เหมือนเห็นคุณยายแวบๆเลยนะครับคุณผู้ชม เดินไปตรวจสอบกันนะครับ เฮ้ย หนีดีกว่านะครับ ตอนนี้เราจะไม่ปลอดภัย ว้ายอะไรเนี่ย ไม่ ท่าทางจะไม่ปลอดภัยแล้ว ท่าทางจะไม่เฮ้ยนี่อะไรอ่ะห้องโครงกระดูกอย่างนั้นเหรอ เราจะหนีก่อนดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นฝีมือของคุณยายแน่ๆอย่างเป็นอย่างแน่นอน ในนี้ไม่มีอะไร อย่าเพิ่งมาตอนนี้นะ ข้างบน ท่าทางก็น่าจะดูดีขึ้นเฮ้ยอะไรอ่ะ คัดโยก แต่อย่าเพิ่งเก็บดีกว่า ในดินชักนะ ก็ไม่มีอะไรนะครับว่างเปล่าเลยนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นเตาไฟนี่ก็เป็น ต้องใช้เวพอนคีย์ เดี๋ยวเจอคุณตาเลยอ้าเอือ คุณตานี่โหดกว่าเดิม ทำไมภาคสองใช้ไม้ แต่ภาคสามเขาใช้ปืนยิงเรากันนั่นเองนะครับ เขาไม่บอกให้เราแบบยกมือขึ้นอยู่นี่ ไม่ใช่นะครับ เขายิงเราเลย เราก็อยู่ที่นี่เหมือนเดิม เรามีนี่ติดตัวอยู่แล้วนะครับ อ๋อ ถ้าเกิดเรามาอยู่วันนี้ ค่ะ เราเปิดได้แล้ว ตอนนี้เราไม่ต้องตรวจสอบห้องอะไรแล้ว เราเห็นทั่วหมดแล้วนะครับคุณผู้ชม เดินชั้นนอก น่ะน่ะ เออ อุ้ย นี่มันสวนนอกบ้านนั่นไงประตูทางออก มาเซ่มาเซ่ ไปแล้วไม่รอแล้วอุ้ย อะไรอะ หินเหรอ อ๋อไม่ใช่ มันเป็นก้อนหินนะครับ เอาไว้ทำอะไรสักอย่าง โหบ้านนี่อย่างรกเลย เฮ้เฮ้ยเจออะไรอะเหมือนจะเป็นแผ่นกระดาษแล้วก็นี่เป็น น่าจะเป็นห้องเก็บของมากกว่า ก็มีเชือกที่เชื่อมกับห้องอันไหนก็ไม่รู้นะครับ นะ เราเจอนี่นะครับ แผ่นไม้ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นสวนหลังบ้านแล้วมีที่จับแล้วมีก็มีที่สับคออันตราย โอ้ข้างหลัง แล้วประตูตรงนี้ ต้องใช้กุญแจอย่างแน่นอนนั่นไง ไม่ใช่ดิ ที่งัด อ้า ทีนี้เราเปิดได้แล้วนะครับ ท่าทางเราจะไม่มีอะไร อ่ะ หาของให้ทั่ว ฮึบ ทีนี้เราจะเจอเตียนไฟนะครับ เดี๋ยวเราค่อยใช้กันเอ้ย แล้วลิฟต์นะ กดสิ อุ้ย มันเป็นลิฟต์นะครับที่ขึ้นขึ้นลงลงได้นะครับ ในนี้ไม่มีของเลย ในนี้ก็ไม่มี แล้วในนี้กับในนี้ ทีนี้ก็มีที่แอบได้นะครับ ฉันว่าท่าทางนี้จะไม่ปลอดภัยอะ แอบก่อน <laughs> คุณยายกับคุณตายังไม่มาเลยฮ่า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  ตีแรงกว่าเดิมต้องเยอะ โอเคทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปของเราก็อย่าลืมติดตามช่องของเราแล้วกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจ้าเฟยนี่น่าสุดกากมาบังหน้าฉันทำไม